สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เรากลับกันมาอีกครั้งแล้วกับช่องนักลงทุนจิ๋ว Little Investor กันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราก็มากันกับคอนเทนต์วิชาการเงิน เรื่องที่โรงเรียนไม่เคยสอน ก่อนจะเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางเราด้วยนะครับ การเรียนรู้ทักษะวิชาชีพเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราถูกสอนกันมาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยทำงานกันเลยนะครับ แล้วก็หัวใจหลักของมันเนี่ยก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานเพื่อให้ได้เงินมานั่นเอง แต่หลังจากได้เงินมาเราควรจะทำยังไงต่อล่ะ โรงเรียนไม่เคยสอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย เต็มที่เนี่ยก็คงจะสอนเกี่ยวกับการเก็บออมนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็คงจะไม่เป็นไร แต่ถ้าหากอยู่ในยุคนี้แล้วแล้วก็การบริหารเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นเลย เพราะคำว่ามั่นคงในสมัยเนี่ยมันจะไม่มั่นคงอีกต่อไป เรามาดูกันดีกว่าครับว่าถ้าหากเราสามารถหาเงินได้หรือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเราควรจะทำอะไรกันบ้าง มาดูกันที่ข้อแรกก่อนเลยครับ เราต้องทำการวางแผนเป้าหมายชีวิตก่อน ข้อนี้นะครับเป็นเหมือนการวางแผนหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณว่าคุณอยากทำอะไรบ้าง หรือคุณอยากมีเป้าหมายอะไร อยากใช้ชีวิตแบบไหน อย่างเช่น ถ้าคุณอยากเกษียณอายุก่อน สี่สิบ หรืออยากเที่ยวรอบโลก หรือว่าอยากมีธุรกิจเนี่ยคุณจำเป็นต้องวางแผนเพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายของคุณได้นั่นเอง เพราะว่าถ้าหากไม่มีแผนเนี่ยก็จะทำให้เราล่องลอยไปมาโดยที่ไม่รู้ว่าจำเป็นจะต้องโฟกัสที่จุดไหนก่อนนั่นเองครับ มาข้อที่สองกันดีกว่า ก็คือการที่เราออมเงินก่อนใช้นั่นเอง จริงอยู่ว่าปกติในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีสมุดออมเงิน หรือว่าโครงการเก็บออมของนักเรียนไว้ แต่ว่าการออมเงินที่เขาสอนเราเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของการที่เราได้รับเงิน ใช้จ่ายแล้วก็เก็บออมนั่นเอง ซึ่งมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความสามารถเฉพาะตัวที่สามารถยกระดับค่าใช้จ่ายให้เท่ากับรายได้ได้นั่นเอง ซึ่งการออมที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็คือการได้รับเงิน เก็บออมเงิน แล้วก็ใช้จ่ายนั่นเอง ข้อที่สาม ทำบัญชีรายรับรายจ่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยเราทำเพื่อดูว่าในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเราใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้าง และเราสามารถตัดรายจ่ายส่วนไหนออกไปได้บ้าง เพื่อที่จะดูแล้วก็คาดการณ์ค่าใช้จ่ายของเราโดยประมาณคร่าวๆครับ และเราต้องทำบัญชีอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำเพื่อดูสุขภาพทางการเงินของเราด้วยนะ เพราะว่าการที่เรารู้รายรับรายจ่ายต่อเดือนเราเนี่ยทำให้เราสามารถวางแผนการเงินขั้นต่อไปได้นั่นเอง เก็บเงินสำรองฉุกเฉินและเงินลงทุนทำธุรกิจ เพื่อนๆหรือใครหลายๆคนเนี่ยคิดว่าความมั่นคงเป็นสิ่งที่แน่นอนหรือเปล่าครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการมีงานประจำทำแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่มั่นคงและสบายแล้ว แต่พอหลังจากเกิดวิกฤตโควิดขึ้นเนี่ยความมั่นคงที่หลายๆคนเชื่อมั่นเนี่ยมันกลับไม่มีจริงซะงั้น หลายคนตกงานไม่มีรายได้เข้ามา คนที่มีเงินสำรองเนี่ยก็จะไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีเงินสำรองและหนำซ้ำยังมีหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยคนกลุ่มนี้น่าห่วงครับ ดังนั้นหลังจากที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายมาคำนวณแล้วเนี่ยให้เราลองประมาณการใช้จ่ายต่อเดือนของเราคร่าวๆว่าในหนึ่งเดือนเรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และมีอะไรบ้าง แล้วก็เก็บแยกเอาไว้ในบัญชีเงินเก็บสำรองนั่นเอง เงินสำรองสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ เงินสำรองขั้นต่ำที่เราควรจะเก็บเนี่ยก็คือหกเดือนนั่นเอง แต่หลังจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งมันกินระยะเวลานานหลายปีมาก เราก็ควรจะเก็บเผื่อไว้สักหนึ่งปีก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนนะครับ และหลังจากที่เราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินได้ครบแล้วนั้น เราก็จะมาโฟกัสที่เงินเก็บลงทุนหรือว่าทำธุรกิจกัน เพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำงานไปได้ตลอดชีวิต ดังนั้นเราควรลงทุนหรือว่ามีธุรกิจไว้ เพื่อเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ ก็จะมีรายได้เข้ามาเพิ่มนั่นเอง ข้อที่ห้าครับ อย่าเพิ่งเป็นหนี้เสีย เหตุผลที่ผมเอาข้อนี้ขึ้นก่อนการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจหรือว่าลงทุนเนี่ยก็เพราะว่าหากเรามีหนี้เสียอยู่เยอะเกินไป เราก็จะหาเงินมาลงทุนหรือว่าทำธุรกิจได้ยากนั่นเองครับ เพราะว่าต้องมาคอยนั่งจ่ายทั้งหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยด้วย และอาจจะทำให้เราเครียด ไม่มีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไม่มีความคิดที่ทำให้เราสามารถลงทุนหรือว่าทำธุรกิจได้นั่นเอง ส่วนเรื่องหนี้ดีหนี้เสียเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันในคลิปต่อไปนะครับ ข้อที่หก เริ่มลงทุนทำธุรกิจ ยิ่งเริ่มเร็ว ยิ่งได้เปรียบ ในหัวข้อนี้นะครับ ถ้าจะเอาตัวอย่างแบบคลาสสิกเลยเนี่ยก็คงต้องพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งเป็นการที่เงินเราเนี่ยทบไปเรื่อยๆนั่นเอง จากทีละเล็กทีละน้อยจนเพิ่มพูนไปเป็นเงินก้อน เราสามารถใช้งานเจ้าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยได้ผ่านทางช่องทางการลงทุนนั่นเอง ซึ่งมันจะต้องใช้เงินบวกระยะเวลาที่เราลงทุนด้วย หรือถ้าใครไม่อยากลงทุนก็สามารถเริ่มทำธุรกิจเองได้ แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคล แต่ว่าเรื่องดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียด้วยนะ คือเราเนี่ยต้องเลือกทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการเติบโตทำให้เงินเรางอกเงยนั่นเอง เพราะว่าถ้าเลือกผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ครับ แล้วการลงทุนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่เราอาจจะสูญเสียเงินลงทุนของเราไปด้วย ข้อเนี่ยอาจจะต้องระวังกันให้มากๆครับ ข้อที่เจ็ด ภาษีรู้ไว้ใช่ว่า เราเนี่ยควรที่จะศึกษาเรื่องของภาษีเอาไว้ด้วยครับ เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยยังไงถ้ามีรายรับเนี่ยก็ต้องมีรายจ่ายภาษีเนี่ยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน เราควรศึกษาหาวิธีลดหย่อนภาษีวิธีการที่เราจะชำระภาษีน้อยลงด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางเราด้วย ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ สามารถทิ้งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ